ไปดูในเรื่องของการแข่งขันกีฬากันบ้างค่ะ โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกับชมรมเครือข่ายกีฬาจังหวัดภูเก็ตจัดแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชนและนันทนาการจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตเกมค่ะ ที่โรงยิม 4,000 ที่นั่งศูนย์กีฬาสะพานหิน เทศบาลนครภูเก็ต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้เปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬามวลชนและนันทนาการจังหวัดภูเก็ต ภูเก็ตเกม เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา กิจกรรมนันทนาการร่วมกันค่ะ รวมถึงเสริมสร้างสุขภาพกายและจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรง และได้รับงบประมาณเงินอุดหนุนจากกรมพละศึกษา และองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในการจัดการแข่งขันขึ้นค่ะ โดยมีนายประสิทธิ์สินเสาวภาค รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักกีฬาและสื่อมวลชนเข้าร่วมค่ะ ซึ่งการแข่งขันนะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2567 ค่ะก็มีกีฬาหลากหลายชนิดนะคะที่มีการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาค่ะ กีฬาแบดมินตัน เปตองค่ะ รวมถึงการแข่งขันลีลาศ กีฬาฟุตบอลหมากรุกไทย และมีการประกวดแอโรบิกมวยไทย กีฬาตะกร้อ และมีการแข่งขันนะคะคาราโอเกะและแอโรบิก line dance อีกด้วยค่ะ โดยหลังจากนี้นะคะจังหวัดภูเก็ตก็จะจัดส่งนักกีฬาผู้สูงอายุเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 16 ประจำปี 2567 เมืองกาญเกมระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 มิถุนายนนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ